คุณจะทำอย่างไร ถ้าได้คุยกับฆาตกรต่อเนื่องที่มี ไอ คิว สูงกว่าอัจฉริยะ ชายที่ไม่เพียงแต่ยังพูดคุยกับหัวที่ถูกตัดขาดของเหยื่อ แล้วเล่าเรื่องทั้งหมดราวกับเป็นเรื่องธรรมดา เขาคือคนฉลาดที่โหดร้าย หรือเป็นเพียงผู้ป่วยจิตกันแน่ อะไรที่ทำให้เขาเดินทางมาถึงจุดที่โหดร้าย จนโลกไม่อาจลืม สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ The Shadow File ใต้เงาคดี รายการที่จะพาคุณดำดิ่งสู่คดีจริง สำรวจเบื้องลึกของจิตใจ และเงามืดที่โลกไม่อยากให้คุณรู้ และในวันนี้เราก็เดินทางมาถึง อี พี ที่สามกันแล้วนะคะ และแน่นอนว่า อี พี นี้จะเข้มข้นและมีเนื้อหาให้คุณผู้ฟังมาร่วมกันถอดบทเรียนของเรื่องนี้ไปด้วยกันค่ะ และเหมือนเดิมนะคะ ก่อนที่คุณผู้ฟังจะได้รับฟังเรื่องราวต่อไปนี้ ต้องขอบอกว่า The Shadow File ไม่สนับสนุนความรุนแรงทุกรูปแบบ เนื้อหาต่อไปนี้ บางช่วงอาจมีการกล่าวถึงเหตุการณ์ที่มีความรุนแรงและสะเทือนใจ ควรใช้วิจารณญาณในการรับฟัง หากผู้ฟังที่มีอายุต่ำกว่า สิบแปด ปี แนะนำให้มีผู้ปกครองฟังด้วยนะคะ หากพร้อมแล้ว เราจะพาคุณผู้ฟังมาฟังเรื่องราวของ เอ็ดมันด์ เคมเปอร์ ฆาตกรร่างยักษ์ที่มีส่วนสูงเกือบสองเมตร ผู้ฆ่าเหยื่อนับสิบคน และหนึ่งในนั้นคือแม่ของเขาเอง เอ็ดมันด์ เคมเปอร์ เกิดเมื่อวันที่ สิบแปด ธันวาคม ปี หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบแปด ที่รัฐแคลิฟอร์เนีย เมื่อแรกเกิด เอ็ดมันด์มีน้ำหนัก สิบสาม ปอนด์ หรือราวๆ ห้าจุดเก้า กิโลกรัม ซึ่งตัวใหญ่กว่าเด็กทั่วๆไป เขาเป็นบุตรของเอ็ดมันด์ เคมเปอร์ที่สอง กับคาเนล อลิซาเบธ เคมเปอร์ เขาเป็นลูกชายคนกลางที่มีพี่สาวหนึ่งคน และน้องสาวอีกหนึ่งคน พ่อของเขาเป็นทหารผ่านศึกในสงครามโลกครั้งที่สอง ก่อนจะกลับมาทำงานเป็นช่างไฟฟ้าอยู่ที่รัฐแคลิฟอร์เนีย ซึ่งคาเนลแม่ของเขาก็มักจะบ่นเกี่ยวกับงานช่างไฟฟ้าอยู่เสมอว่าเป็นงานที่ต่ำต้อย พ่อกับแม่ของเอ็ดมันด์มักจะมีปากเสียงกันบ่อยๆ ถึงขนาดว่าครั้งหนึ่ง พ่อของเขาได้บอกว่าการได้อยู่กับคาเนล มันแย่ยิ่งกว่าต้องทนอยู่ในสนามรบเสียอีก ต่อมาในปี หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบเจ็ด พ่อและแม่ของเอ็ดมันด์ก็ได้แยกทางกัน สร้างความเสียใจให้กับเอ็ดมันด์เป็นอย่างมาก เพราะว่าเขาค่อนข้างสนิทสนมกับพ่อมากกว่าแม่ และตอนนั้นเองคาดว่าความบิดเบี้ยวในใจของเขาก็เริ่มก่อตัวขึ้น เอ็ดมันด์กับแม่มีความสัมพันธ์ที่ไม่ดีต่อกันอย่างรุนแรง แม่ของเขาซึ่งเป็นคนติดเหล้า มีนิสัยชอบบงการ เธอมักจะดูถูกเหยียดหยาม และทำร้ายร่างกายเขาอยู่เสมอ เอ็ดมันด์ถูกเลี้ยงดูต่างจากพี่น้องคนอื่น แม่จะให้เขานอนอยู่ห้องใต้ดิน เพราะเกรงว่าเขาจะไปทำร้ายพี่สาวและน้องสาวของเขา ในขณะที่พี่สาวและน้องสาวมีห้องนอนที่ดีกว่าอยู่ชั้นบน และด้วยร่างกายที่มีขนาดใหญ่ของเขา ทำให้เขาถูกล้อเลียนอยู่เป็นประจำ มีครั้งหนึ่งที่คาเนลแม่ของเขาคุยโทรศัพท์กับพ่อของเขา โดยที่ไม่รู้ว่าเอ็ดมันด์แอบฟังอยู่ เธอบอกว่าเขาเป็นคนประหลาด และบอกกับพ่อของเอ็ดมันด์ว่าเอ็ดมันด์ทำให้เธอคิดถึงพ่อของเขา และคงไม่มีผู้หญิงคนไหนจะรักเขาลง แม่ของเอ็ดมันด์มักจะลงโทษลูกด้วยการตบหน้า เพียงเพราะการกระทำที่เขาไม่เชื่อฟังเพียงเล็กน้อย เธอยังปฏิเสธที่จะแสดงความรักต่อเอ็ดมันด์ด้วยความกลัวที่ว่าเธอจะทำให้เขากลายเป็นเกย์ อันนี้ไม่ make sense เลยนะคะคุณผู้ฟัง และทั้งหมดนี้ได้หล่อหลอมให้เอ็ดมันด์เป็นเด็กที่มีจินตนาการอันมืดมน และเป็นคนที่ค่อนข้างแปลกประหลาด เกมโปรดของเขาเมื่อยังเป็นเด็กก็คือเกมห้องแก๊สและเก้าอี้ไฟฟ้า ซึ่งเขาขอให้น้องสาวมัดเขาติดกับเก้าอี้ และจินตนาการว่าเปิดสวิตช์ จากนั้นเขาก็ล้มลงและดิ้นทุรนทุรายอยู่บนพื้น เสมือนว่าเขาถูกประหารชีวิตด้วยห้องแก๊สหรือเก้าอี้ไฟฟ้า เอ็ดมันด์เริ่มแสดงพฤติกรรมต่อต้านสังคม เช่น ทารุณกรรมสัตว์ เมื่ออายุได้สิบขวบ เขาฝังแมวตัวหนึ่งทั้งเป็น จากนั้นขุดมันขึ้นมา ตัดหัวมัน และเอาไม้เสียบหัวมันไว้ เขามีความสุขจากการได้โกหกครอบครัวเกี่ยวกับการฆ่าแมวตัวนั้น และเมื่ออายุได้สิบสามปี เขาก็ฆ่าแมวอีกตัวหนึ่งของครอบครัว แต่คราวนี้เขาเก็บชิ้นส่วนของมันไว้ในตู้เสื้อผ้า เมื่อแม่ของเขารู้เรื่องก็โกรธเป็นอย่างมาก และดุด่าว่าเขาอย่างรุนแรง และเขายังเคยมีพฤติกรรมแปลกๆ คือนำตุ๊กตาของน้องสาวมาตัดศีรษะอีกด้วย มีครั้งหนึ่ง เอ็ดมันด์แอบชอบครูประจำชั้นของเขา ซูซานพี่สาวของเขาจึงล้อเลียนเขา และถามว่าทำไมเขาไม่ไปลองจูบครูของเขาดูล่ะ เอ็ดมันด์ตอบว่า ถ้าฉันจะจูบเธอ ฉันต้องฆ่าเธอเสียก่อน ซึ่งตอนนั้นเขาได้ถือมีดพกและตามไปแอบดูครูของเขาผ่านทางหน้าต่าง แต่เขาก็ไม่ได้ทำอะไรในตอนนั้น และเมื่อเขาอายุได้ สิบสี่ ปี เขาก็หนีออกจากบ้านเพื่อไปอยู่กับพ่อ แต่ก็พบว่าพ่อมีครอบครัวใหม่แล้ว เขาอยู่กับพ่อเป็นระยะเวลาสั้นๆ เพราะภรรยาใหม่ของพ่อทนความประหลาดของเขาไม่ไหว พ่อของเขาจึงส่งเอ็ดมันไปอยู่กับปู่กับย่า ที่อาศัยอยู่ที่ฟาร์มเชิงเขาในรัฐแคลิฟอร์เนีย ซึ่งอยู่ห่างจากเมืองนอร์ทฟอร์กไปทางทิศตะวันตกเพียงสองไมล์ ในวันที่ ยี่สิบเจ็ด สิงหาคม ปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบสี่ ตอนนั้นเอ็ดมันอายุเพียง สิบห้า ปี หลังจากที่เขาทะเลาะกับคุณย่า เขาได้นำปืนไรเฟิลไปลอบยิงศีรษะคุณย่าในขณะที่เธอกำลังนั่งดูอัลบั้มรูปอยู่ ในครั้งแรกกระสุนถากศีรษะคุณย่าไป เขาจึงเดินเข้าไปกระหน่ำแทงเธอหลายครั้งจนเสียชีวิต และเมื่อปู่ของเขากลับเข้ามา เขาก็ทำการยิงคุณปู่เสียชีวิตตรงทางเข้าบ้าน หลังจากทำการสังหารปู่และย่าของเขา เขาได้โทรหาแม่ และแม่ก็ได้บอกให้เขาแจ้งตำรวจ เอ็ดมันทำตาม และรอตำรวจมาถึง เมื่อตำรวจมาถึง เขาพูดด้วยน้ำเสียงเรียบเฉยว่า แค่อยากดูว่าการฆ่าคุณย่าเป็นยังไง ส่วนเหตุผลที่ฆ่าคุณปู่ ก็เพราะกลัวว่าคุณปู่จะโกรธเขา และกลัวคุณปู่จะเสียใจที่คุณย่าจากไป เอ็ดมันถูกศาลส่งไปประเมินสุขภาพจิต จิตแพทย์วินิจฉัยว่าเขาเป็นโรคจิตเภทหวาดระแวง และได้ถูกส่งไปสถานบำบัดสำหรับคุมขังนักโทษที่มีอาการป่วยทางจิต ที่สถานบำบัดจิตแห่งนั้น แพทย์และนักสังคมสงเคราะห์ไม่เห็นด้วยกับการวินิจฉัยของจิตแพทย์ในศาล รายงานระบุว่าเอ็ดมันไม่มีความคิดฟุ้งซ่าน ไม่มีการแสดงอาการหลงผิดหรือภาพหลอน และไม่มีการคิดที่แปลกประหลาด พวกเขาสังเกตเห็นว่าเอ็ดมันฉลาดและมองโลกในแง่ดี การทดสอบเบื้องต้นวัด ไอ คิว ของเขาได้ถึง หนึ่งร้อยสามสิบหก ซึ่งสูงกว่าค่าเฉลี่ยของคนทั่วไป เขาได้รับการวินิจฉัยใหม่อีกครั้งว่ามีอาการไม่รุนแรง และเขาได้รับการทดสอบ ไอ คิว อีกครั้ง ซึ่งให้ผลที่สูงขึ้นเป็น หนึ่งร้อยสี่สิบห้า เทียบได้กับอัจฉริยะเลยทีเดียว เอ็ดมันได้สร้างความประทับใจให้กับจิตแพทย์ของเขาด้วยการเป็นนักโทษตัวอย่าง และเขาได้รับการฝึกให้ทำการทดสอบทางจิตเวชกับนักโทษคนอื่นๆ จิตแพทย์คนหนึ่งกล่าวในภายหลังว่าเขาเป็นคนทำงานที่ดีมาก และนี่ไม่ใช่ลักษณะทั่วไปของคนเป็นโรคจิต นอกจากช่วยงานจิตแพทย์แล้ว เขายังแอบไปศึกษาเรื่องการฆาตกรรม และการล่วงละเมิดจากผู้ต้องหาที่เป็นผู้ป่วยจิตเวชคนอื่นอีกด้วย ในวันที่ สิบแปด ธันวาคม ปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบเก้า ซึ่งเป็นวันเกิดอายุครบ ยี่สิบเอ็ด ปีของเขา เอ็ดมันด์ได้รับการปล่อยตัวชั่วคราวจากสถานบำบัด และได้รับการปล่อยตัวถาวรในวันที่ ยี่สิบเก้า พฤศจิกายน ปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบสอง เขาเริ่มใช้ชีวิตธรรมดาธรรมดา แต่ในใจความมืดไม่เคยหายไป เอ็ดมันด์มีความใฝ่ฝันที่จะเป็นตำรวจ แม้ว่าเขาจะถูกปฏิเสธ เพราะรูปร่างของเขาก็ตาม แต่เขาก็ยังมีความสัมพันธ์ที่ดีกับตำรวจ เขามักไปนั่งคุยเล่นกับตำรวจที่บาร์เป็นประจำ และด้วยรูปร่างที่ใหญ่กว่าคนทั่วไปของเขา ทำให้เขาได้รับฉายาว่า บิ๊กเอ็ด เอ็ดมันด์ทำงานเล็กๆน้อยๆหลายอย่าง ก่อนจะได้งานที่กรมทางหลวงแห่งหนึ่งในรัฐแคลิฟอร์เนีย ปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบเอ็ด ในช่วงเวลานี้ ความสัมพันธ์ของเขากับแม่ยังคงไม่ดีเหมือนเดิม ทั้งสองมักจะทะเลาะกันบ่อยครั้งจนเพื่อนบ้านได้ยิน เมื่อเขาเก็บเงินได้เพียงพอแล้ว เขาก็ย้ายออกไปอยู่กับเพื่อนในเมืองอารามิดา ที่นั่นเขายังบ่นว่าไม่สามารถหนีจากแม่ได้ เพราะแม่โทรหาเขาเป็นประจำ และมาเยี่ยมเขาแบบไม่ทันตั้งตัว เขามักจะประสบปัญหาทางด้านการเงินอยู่บ่อยๆ ซึ่งส่งผลให้เขาต้องกลับไปที่บ้านของแม่บ่อยครั้งเช่นกัน เอ็ดมันด์เก็บเงินซื้อรถมอเตอร์ไซค์ได้หนึ่งคัน แต่เขาก็ประสบอุบัติเหตุถูกรถชน และเขาได้รับเงินชดเชยถึง หนึ่งหมื่นห้าพัน ดอลลาร์จากคู่กรณี และนำเงินไปซื้อรถยนต์ Ford Galaxy ปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบเก้า และแต่งรถให้มีความคล้ายกับรถตำรวจ และเริ่มสังเกตว่ามีผู้หญิงจำนวนมากชอบโบกรถ ตอนนั้นเขาตระเวนรับผู้หญิงโบกรถเหล่านั้น เพื่อศึกษาพฤติกรรมของพวกเธอนานนับปี รวมแล้วกว่า หนึ่งร้อยห้าสิบ คน และปล่อยพวกเธอไปก่อนที่เขาจะรู้สึกมีแรงกระตุ้นทางเพศที่นำไปสู่การฆ่า เอ็ดมันด์เริ่มดัดแปลงรถของเขาให้ไม่สามารถเปิดประตูจากภายในได้เพื่อไม่ให้เหยื่อหนี โดยประตูจะเปิดออกจากภายนอกได้เท่านั้น และแล้วในวันที่ เจ็ด พฤษภาคม ปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบสอง เขาก็ได้พบเหยื่อสองคนแรก ในขณะที่เขากำลังขับรถอยู่ในเมืองเบิร์กลีย์ เขาก็ได้พบกับนักศึกษาอายุ สิบแปด ปีสองคนกำลังโบกรถอยู่ ทั้งสองคนมีชื่อว่า แมรี่ แอน เปเซ่ และอานิต้า ลูเซซา เขาแกล้งบอกว่าจะเดินทางไปทางเดียวกันพอดี จึงให้ทั้งสองสาวติดรถขึ้นมาด้วย เมื่อขับรถไปได้หนึ่งชั่วโมง เขาก็มาถึงพื้นที่ป่าอันสงบ เขายกปืนขึ้นมาขู่ทั้งสองคน และจับอนิต้าไว้ท้ายรถ จากนั้นก็ใส่กุญแจมือแมรี่ ในขณะนั้นมือของเขาเผลอไปโดนหน้าอกของเธอโดยไม่ได้ตั้งใจ ทำให้เขารู้สึกอาย และรีบกล่าวว่า อุ๊ย ขอโทษ หรืออะไรทำนองนั้น แม้จะเรียกว่าเป็นสุภาพบุรุษก็เรียกได้ไม่เต็มปากนะคะ คุณผู้ฟัง ก็เล่นจับทั้งสองคนใส่กุญแจมือซะขนาดนั้นนะคะ แต่หลังจากการกล่าวขอโทษเธอได้ไม่นาน เขาก็รัดคอ และกระหน่ำแทงแมรี่จนเสียชีวิต จากนั้นเขาก็ไปจัดการกับอานิต้าลูเซซ่าต่อ ด้วยวิธีการในลักษณะเดียวกัน จนเธอเสียชีวิต เอ็ดมันนำร่างของทั้งสองคนใส่ไว้ที่ท้ายรถฟอร์ดกาแล็กซี่ของเขา และขับรถกลับไปยังอพาร์ตเมนต์ แต่ระหว่างทางเขาถูกเจ้าหน้าที่ตำรวจเรียก เนื่องจากไฟท้ายรถแตก แต่เจ้าหน้าที่ก็ไม่ได้พบศพบนรถ เขาจึงรอดตัวไป เมื่อไปถึงอพาร์ตเมนต์ซึ่งรูมเมทของเขาไม่อยู่ เขาได้นำร่างของทั้งสองสาวเข้าไปในอพาร์ตเมนต์ ถ่ายรูปพวกเธอ และมีเพศสัมพันธ์กับร่าง ก่อนที่จะตัดศีรษะและชำแหละชิ้นส่วนของพวกเธอใส่ถุงพลาสติก จากนั้นนำไปทิ้งไว้ใกล้กับภูเขาโลมาเปรีเอตา และทิ้งศีรษะไว้บริเวณหุบเขา ซึ่งสุดท้ายแล้วถูกค้นพบในเดือนสิงหาคมของปีนั้นเอง ต่อมาในวันที่ สิบสี่ กันยายน ปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบสอง เขาก็ได้พบกับเหยื่อรายต่อมา นั่นคือ ไอโกะ คู นักเรียนเต้นรำวัย สิบห้า ปี เธอกำลังจะไปเรียนเต้นรำ แต่ดันพลาดรถบัส ไอโกะจึงตัดสินใจโบกรถ และแล้วก็ได้พบกับรถของเอ็ดมัน เอ็ดมันขับรถพาไอโกะไปยังพื้นที่ห่างไกลผู้คน แล้วชักปืนมาขู่เธอ และเริ่มบีบคอเธอจนหมดสติ เมื่อเธอฟื้นขึ้นมาอีกครั้ง เขาก็บีบคอเธออีกจนเสียชีวิต ก่อนที่จะมีเพศสัมพันธ์กับร่างของเธอ และนำร่างไปไว้ท้ายรถ ก่อนที่จะแวะไปดื่มที่บาร์ใกล้เคียง หลังจากดื่มเสร็จ เขาก็นำร่างของไอโกะกลับไปที่อพาร์ตเมนต์เหมือนเดิม กระทำกับร่างของเธออีกครั้ง แล้วค่อยตัดศีรษะและชำแหละร่างในลักษณะเดียวกับเหยื่อสองรายก่อน แม่ของไอโกะโทรหาตำรวจเพื่อแจ้งความถึงการหายตัวไปของลูกสาวของเธอ และติดใบปลิวหลายร้อยฉบับเพื่อตามหาลูกสาว แต่เธอก็ไม่ได้รับคำตอบหรือเบาะแสใดๆแม้แต่น้อย ผ่านไปแล้วสามรายไม่นับปู่กับย่าของเขานะคะ เอ็ดมันด์ เคมเปอร์ตอนนี้เรียกได้ว่าเป็นฆาตกรต่อเนื่องได้เต็มปากเต็มคำเลยนะคะ ฆาตกรรมเหยื่อแต่ละรายของเขาเนี่ยถือได้ว่าเป็นรูปแบบเดียวกันหมดเลย และเป็นรูปแบบที่ค่อนข้างน่าสยดสยองกันเลยทีเดียวค่ะ แต่ยังไม่จบเพียงเท่านี้ ปีถัดมาในวันที่ เจ็ด มกราคม หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบสาม เอ็ดมันด์ได้ย้ายกลับเข้าไปอยู่ที่บ้านแม่ของเขาอีกครั้ง แต่เขาก็ยังคงตระเวนหาเหยื่ออยู่เหมือนเดิม และในครั้งนี้เขาก็ได้พบกับซินดี้ชาว เหยื่อคนที่สี่ เธอเป็นนักศึกษาอายุ สิบแปด ปี ซินดี้เป็นหญิงสาวที่ถือได้ว่าเป็นสเปคของเอ็ดมันด์เลยทีเดียว เขาได้ขับรถพาเธอไปยังพื้นที่ที่ห่างไกลผู้คน แล้วปลิดชีวิตเธอด้วยการยิง หลังจากเสียชีวิต เอ็ดมันด์นำร่างของเธอใส่ท้ายรถ และขับไปที่บ้านแม่ แล้วนำร่างของซินดี้ไปซ่อนไว้ในตู้เสื้อผ้าของเขา จนกว่าถึงตอนเช้าที่แม่ของเขาออกไปทำงาน เขาจึงนำร่างของซินดี้ออกมา เพื่อกระทำการทางเพศกับร่างของเธอเหมือนทุกครั้ง แต่ครั้งนี้ต่างไปจากคนอื่นๆคือ เขานำกระสุนออกจากร่าง จากนั้นก็ชำแหละและตัดศีรษะของเธอในอ่างอาบน้ำของแม่ แต่แทนที่จะนำศีรษะไปทิ้งลงเหวเหมือนทุกที คราวนี้เขานำไปฝังที่สวนของแม่ และหันหน้าของเธอไปยังห้องนอนของแม่ เขาอ้างว่าแม่ต้องการให้คนอื่นมองเธอเป็นแบบอย่างเสมอ และหลังจากนั้นไม่กี่สัปดาห์ ร่างของเธอที่ถูกนำไปโยนทิ้งที่หน้าผา ก็ถูกค้นพบ เจ้าหน้าที่พิสูจน์หลักฐานระบุว่าเธอถูกตัดเป็นชิ้นๆด้วยเลื่อยไฟฟ้า ต่อมาในวันที่ ห้า กุมภาพันธ์ ปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบสาม ซึ่งผ่านมายังไม่ถึงเดือนเลยนะคะคุณผู้ฟัง เขาก็เริ่มก่อคดีอีกครั้ง และหลังจากเอ็ดมันทะเลาะกับแม่อย่างรุนแรง เขาก็ได้ขับรถออกจากบ้าน และได้ก่อเหตุเพื่อระบายอารมณ์ ครั้งนี้เขารับโรซารินทอปวัย ยี่สิบสาม ปี นักศึกษามหาวิทยาลัย ที่คิดว่าเขาเป็นเพื่อนร่วมชั้น และเริ่มพูดคุยอย่างเป็นมิตร ขณะนั้นก็พบว่ามีหญิงสาวชาวจีนตัวเล็ก เธอชื่อว่าอลิสันหลิว วัย ยี่สิบ ปี โบกมือทักทาย เอ็ดมันจึงจอดรถรับเธอขึ้นมาอีกคน จากนั้นไม่นานเขาชะลอรถแล้วหยิบปืนขึ้นมายิงที่ศีรษะของโรซาลินจนเลือดสาดกระเซ็น อลิสันตกใจร้องลั่น เขาจึงรีบหันปืนไป หวังปลิดชีพเธอต่อ ในสองนัดแรกเขายิงพลาด แต่ที่สุดแล้วนัดที่สามก็เข้าขมับของเธอในที่สุด เอ็ดมันด์นำร่างของเหยื่อทั้งสองกลับไปที่บ้านแม่ของเขาอีกครั้ง คราวนี้เขาตัดศีรษะพวกเธอในรถของเขา และนำร่างที่ไม่มีหัวเหล่านั้นกลับเข้าไปในบ้านของแม่ เพื่อมีเพศสัมพันธ์กับร่างพวกเธอ จากนั้นเขาก็ชำแหละร่างเอาหัวกระสุนออกเพื่อป้องกันการระบุตัวตน และนำร่างของพวกเธอไปทิ้งในเช้าวันรุ่งขึ้น ร่างบางส่วนถูกพบที่อีเดนแคนยอนหนึ่งสัปดาห์ต่อมา และพบอีกร่างใกล้กับเส้นทางหมายเลขหนึ่งในเดือนมีนาคม แต่เป้าหมายของเขาไม่ใช่เหยื่อเหล่านั้น เพราะคนที่จุดชนวนความบิดเบี้ยวในใจของฆาตกรต่อเนื่องอย่างเอ็ดมันด์ เคมเปอร์นั้น เชื่อว่าเป็นคาเนล เอลิซาเบธ เคมเปอร์ แม่ของเขานั่นเอง คืนหนึ่งในวันที่ ยี่สิบ เมษายน ปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบสาม คาเนล แม่ของเขากลับมาจากงานปาร์ตี้กลางดึก พบว่าเอ็ดมันด์ยังไม่นอน เขาเดินมาที่ห้องของแม่ ทีแรกเธอคิดว่าเขามีเรื่องจะคุยด้วย แต่เขากลับเข้ามาเพียงเพื่อกล่าวราตรีสวัสดิ์ จากนั้นก็กลับออกไป รอจนกว่าแม่จะหลับ แล้วเขาก็แอบเข้ามาในห้องของเธอ แล้วทุบเธอด้วยค้อน กรีดคอเธอด้วยมีดพก และสุดท้ายก็ตัดศีรษะเธอออกมา และกระทำทางเพศกับศีรษะของเธอ เขาตะโกนใส่หน้าแม่ที่ปราศจากร่างเป็นระยะเวลาหนึ่งชั่วโมง แล้วนำไปวางไว้ที่ชั้น ปาลูกดอกใส่หน้าเธอ และตัดลิ้นกับกล่องเสียงออกไปทิ้งในเครื่องกำจัดขยะ ให้สมกับที่แม่บ่น โวยวาย และตะโกนด่าเขามาหลายปี เขานำร่างของแม่ไปซ่อนในตู้เสื้อผ้า แล้วไปดื่มที่บาร์ใกล้ๆ จากนั้นเขาก็กลับบ้านมาและชวนเพื่อนสนิทของแม่ นั่นก็คือ ซาลลี่ ฮัลเลต วัย ห้าสิบเก้า ปี มาทานอาหารเย็นที่บ้าน เมื่อเธอมาถึงเขาก็จัดการบีบคอเธอกระทั่งเธอเสียชีวิต เขากำจัดเพื่อนของแม่อีกคนด้วยเหตุผลเพียงแค่ว่าไม่ให้เธอสงสัยว่าแม่หายไป จากนั้นเอ็ดมันด์ก็หลบหนีจากที่เกิดเหตุ เขาขับรถไปรัฐโคโลราโด โดยไม่หยุดรถเป็นระยะทางกว่า หนึ่งพัน ไมล์ หรือประมาณ หนึ่งพันหกร้อย กิโลเมตร บนรถเขามีปืนสามกระบอกและกระสุนหลายร้อยนัด และเขาเชื่อว่าเขาคือเป้าหมายของการตามล่าตัวของตำรวจ แต่ผิดคาดเขาไม่ได้ยินข่าวทางวิทยุเกี่ยวกับการฆาตกรรมแม่ของเขาและแซลลี่เพื่อนของเธอเลย เขาจึงตัดสินใจโทรหาตำรวจด้วยตู้โทรศัพท์ข้างทาง เขาได้สารภาพว่าได้ฆาตกรรมแม่ของเขาและแซลลี่เพื่อนของแม่ไปแล้ว แต่ตำรวจกลับคิดว่าเป็นการโทรก่อกวน จึงไม่ได้สนใจมากนัก และบอกให้เขาติดต่อกลับมาภายหลัง หลายชั่วโมงต่อมา เอ็ดมันด์จึงโทรไปอีกครั้งเพื่อขอคุยกับเจ้าหน้าที่ที่เขารู้จักเป็นการส่วนตัว เขาสารภาพกับเจ้าหน้าที่คนนั้นว่าได้ฆ่าแม่ของเขาและแซลลี่เพื่อนของเธอ เขายังสารภาพว่าได้ทำการฆาตกรรมนักเรียนทั้งหกคนด้วย ทีแรกเจ้าหน้าที่ตำรวจคนนั้นไม่เชื่อ แต่พอเขาเล่าถึงรายละเอียดบางอย่างของเหยื่อที่ฆาตกรเท่านั้นที่จะรู้ได้ เจ้าหน้าที่ตำรวจจึงไปตรวจสอบและจับกุมเขาในที่สุด เอ็ดมันด์เล่าเหตุการณ์ต่างๆให้เจ้าหน้าที่ตำรวจฟังด้วยถ้อยคำที่เรียบเฉย เขาเคยให้สัมภาษณ์ในภายหลังว่าเขาไม่สามารถจะคุยหรือมีสัมพันธ์กับผู้หญิงได้ถ้าเธอยังมีชีวิต เอ็ดมันด์ เคมเปอร์ ถูกตั้งข้อกล่าวหาในข้อหาฆาตกรรมโดยเจตนา แปด กระทง เมื่อวันที่ แปด พฤศจิกายน ปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบสาม คณะลูกขุนชาย หก คน หญิง หก คน ปรึกษาหารือกันเป็นระยะเวลา ห้า ชั่วโมง ก่อนจะประกาศว่า เอ็ดมันด์ เคมเปอร์ มีสติสัมปชัญญะ และมีความผิดในทุกข้อกล่าวหา เอ็ดมันด์ขอให้ศาลตัดสินโทษประหารชีวิตให้เขา แต่เนื่องจากศาลฎีกาของรัฐแคลิฟอร์เนียในตอนนั้น ได้มีคำสั่งพักการลงโทษประหารชีวิต เขาจึงได้รับโทษจำคุกตลอดชีวิต เจ็ด รอบ พร้อมกับเข้ารับการบำบัดทางจิตเวช ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบสาม เอ็ดมันด์ เคมเปอร์ ได้เข้ารับรักษาที่โรงพยาบาลแคลิฟอร์เนีย เมดิคอล ฟาซิลิตี้ จิตแพทย์ประเมินอาการของเขา และวินิจฉัยว่าเขาเป็นโรคบุคลิกภาพต่อต้านสังคม โรคหลงตัวเอง และจิตเภท ปัจจุบันเขามีอายุ เจ็ดสิบเจ็ด ปี และยังคงถูกจองจำในเรือนจำ และจะยังคงอยู่ในนั้น จนกระทั่งวันสุดท้ายของชีวิต แล้วคุณผู้ฟังล่ะคะ คิดว่ายังไง เขาเป็นแค่ฆาตกรที่มีความผิดปกติทางจิต หรือเป็นอัจฉริยะที่สังหารเหยื่ออย่างโหดเหี้ยม แล้วอะไรหล่อหลอมให้เขากลายมาเป็นแบบนี้ได้ การเลี้ยงดู ความรักความอบอุ่นจากครอบครัวที่เขาแทบไม่เคยได้รับ หรือแท้จริงแล้วมันเกิดมาจากตัวเขาเองกันแน่ แล้วคดีนี้ได้ให้อะไรกับคุณผู้ฟังบ้าง สามารถคอมเมนต์แสดงความคิดเห็นกันมาได้ที่ใต้คลิปนี้เลยนะคะ และหากคุณผู้ฟังชอบคลิปนี้ ฝากกดไลค์กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจ และจะได้ไม่พลาด อี พี ถัดไป จนกว่าจะพบกันใหม่ใน อี พี หน้า สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ